เอาล่ะสวัสดีกันทุกคนครับตอนนี้ผมมีร้านสติกเกอร์ไลน์ขายครับ ก็อย่าลืมติดตามอุดหนุนร้านค้าสติกเกอร์ไลน์ของผมได้ที่ใต้ลิงก์คลิปด้วยครับราคาแค่35 บาท 50 เหรียญเองนะครับ มาโอเค เราอยู่ด่านที่สุดท้ายแล้วกันสำหรับด่านที่ 9 อันนี้ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับรายการน้องมะม่วง TV ครับอยู่ในเกม Alien Shooter ภาค 2 New Era ครับตอนนี้เราอยู่ EP ที่ 9 ครับตอนนี้ก็น่าจะเป็น EP สุดท้ายแหละ หรือถ้าจบ EP นี้อาจจะเป็นเกมอื่นก็ได้นะครับก็อย่าลืมติดตามช่องน้องมะม่วง TV ครับสำหรับ ใครที่ยังไม่ได้เข้าหน้าใหม่และหน้าเก่า ที่ยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็อย่าลืมฝากรบกวน follow ผมด้วยติดตามช่อง channel ผมตรงนี้ได้ครับแล้วก็อย่าลืมติดตามได้ที่ ช่อง TikTok เอาไว้สำหรับ live stream เหมือนกันครับเพราะว่าผม stream ช่วงตอนกลางวัน สำหรับใครที่ว่างงานก็มาดูกันได้เลยครับผมก็จะแปะ ไว้ใต้คลิปนี้ครับก็ เชิญมาจอยได้เลยครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่รู้ตาราง ลงคลิปหรือ live stream แล้วก็ อยู่แปะ หน้าแถบชุมชนของ YouTube ครับก็มา ดูกันได้เลยครับก็ มันถ้า ไม่เสียเวลาก็มาเริ่มกันดูได้เลยครับก็ตอนนี้เราอยู่ EP ที่ สุดท้ายแล้วตอนนี้ ว่า ตัวนี้ ปืนก็น่าจะซื้อได้แล้ว แบบ maximum character ต้องซื้อ ไอ้ตัวนี้แล้วกัน ครบแล้ว เหลือ 3,000 ไม่คิดเหรอ ซื้อตัวอะไรเดียว เอานี้กัน ไม่มีเงิน เดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกัน อันนี้ก็จะเพิ่ม ปรับให้เต็มแล้วกัน เหลือ5แล้ว ก็น่าจะเต็มแล้วมั้ง ใช้เงินก็น่าจะคุ้มหมดแหละ ปืนนี้ก็จะเป็น ปืนที่แรงที่สุดมั้งซื้อมาแล้ว มาโอเค มันมาแล้ว ตรงนี้ก็ได้เข้าทางนั้นนะ ก็จะสู้กับบอสนะมั้ง เก็บก่อน ตรงนี้มีมาเอ่ยฮัลโหล โอ้โหแย่แล้ว งานงอก เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บัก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  เจ๊ไปไหนวะ โอ้โห เนี่ยไอ้นี้โคตรโคตรโคตรจัวเยี้ยเลย ตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยว ตรงนี้ไปยังไง ตรงนี้น่าจะยังไม่ได้ไปมั้ง น่าจะหมดแล้วมั้ง ยิงเกลื่อนเลย มันมาแล้ว โอ้โห โอ้โห มันมาแล้ว โอ้ย ทีรับ เฮ้ย โคตรเยอะ ก็น่าจะเข้าด่านสู่ลาดบอสสินะ ด่านที่10เหรอ ก็น่าจะต่อแหละ ต่อด่าน9กับด่าน10อันนี้ก็เต็มแล้ว นี่ก็เต็มแล้วนี่ ยังขาดอะไรอีกวะ อันนี้ก็เต็มแล้ว อันนี้ก็ เดี๋ยวเข้า EP สุดท้ายแหละ แม็กซิมัมหมดเลย โอเค เดี๋ยวรอดูเข้ารัดบอส เพราะว่าด่าน9มันกินเวลาแค่10นาทีเอง นึกว่าแต่มี9ด่านนะ ที่ไหนได้มี10ด่าน โอเค 10ด่านก็น่าจะไปสู้รับบอส มาโอเค มันมาแล้ว ทำลายไข่ มันมาแล้วบอส โอ้มันเยอะกว่าเดิม มันมาแล้ว โอ้มันแยกว่ะ โอ้โหใจเย็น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  จุ่มอย่างนี้ไม่ได้นะหนุ่ม ยังเหลืออะไรอีกวะ อันนี้อะไร ให้ช่วยอะไร โอ้ซอมบี้ เฮ้ย เฮ้ยซอมบี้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  น่าจะจบ EP นี้นะ จบแล้ว ไม่มีอะไรแล้วล่ะ งั้นถ้าชอบ คลิปนี้ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ Channel ผมแล้วก็ใครอยากจะ collab ก็ collab ได้เลยครับเพราะผมจะแปะลิงก์อยู่ ในใต้คลิปครับก็จะมีทั้งTwitter กับ Discord ครับก็มาจอยได้เลยครับผมแปะลิงก์ไปไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่อีกทีครับไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็รอติดตามชมได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว งั้นขอเจอ เกมใหม่ที่ผมรอมาเล่นตลอดเลยครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่อีกทีนะครับสวัสดี
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want.